อายะฮาเซโย สวัสดี เอฟ ซี จุ๊บแจงวินวิน วันนี้อยู่กับหน้าเว็บเบ็ดฟิตหนึ่งสามกับค่ายเกมสล็อต pg กับเกม Dragon Tiger Luck กันนะทุกคนก็ feel เสือมังกรนะ เสือมังกรอะไรที่ไม่ใช่เสือมังกรแบบเล่นไพ่เข้าใจ feel ปะ มาแต่ลองเรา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 ลองเริ่มเกมกันเลย มาวันนี้ก็ auto spin ไปที่ bet ตาละเท่าไหร่ดีแปดร้อยเนาะ เราพกทุนมาสองหมื่นนะทุกคนคือเกมเนี้ย บอกตามตรงเลยนะว่า ไม่ค่อยมีคนเล่น เอาง่ายๆคือมีคนเล่นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์คิดว่า เพราะแบบ มีความรู้สึกว่ามันแตกยากว่ะ แต่มันก็แตกนะเว้ย เอาเป็นว่าวันนี้ก็ ไม่รู้จะบอกได้ไหมว่าแตกไม่แตก ก็ รอรับชมไปพร้อมๆกับจุ๊บแจงเลยนะจ๊ะเฮ้ยดอกนี้มันเอามาคูณกันถ้าสมมติว่าบนกับล่างเท่ากันก็คือเอาไปคูณสองอีกทีทุกคน มา เฮ้ย หรือมันจะยากจริงๆวะ คือแบบให้มันตรงกันทั้งสองแถวบนล่างนี่คือมันยากมากนะแม่ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วสองพันคูณสี่พัน สี่พันคูณสอง แปดพันดอกนี้ เออหมื่นหก ไป ขอตัวแพงครั้งเดียวจุกๆ แค่นั้น จุ๊บแจงเลิก ขอแค่นั้นพอ พี่สาวขอแค่นั้นเนาะ อ้าว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว มันเริ่มลดแล้ว มันเริ่มเอาอีกแล้วจ้า เดี๋ยวก็เพิ่มเพิ่มลดลดเพิ่มเพิ่มลดลด เฮ้ย อุ้ยทุกคน มันคงถึงจุดจบของจุ๊บแจงแล้วจ้า เหลือสองพันสุดท้ายแล้วนะ เฮ้ย ดอกนี้ยังไง เออ ได้กลับมาอีกแปดพันนะทุกคน โอเค ยังต่อชีวิตได้อยู่นิดนึง ไป เออ ดอกนี้สวยๆ แปดพันไปอีกดอก กลับมาหมื่นสองนะทุกคน จัดมาเหอะจ้ะพี่จ๋าตัวแพงพี่ขอ ไม่รู้ว่าอีเสือกับมังกรมันจะให้จุ๊บแจงไหม เออ โอ้โห เอาอีกแก เกือบเกือบจะหมดแม่งก็กลับมาให้หมื่นกว่าๆอีก เหมือนมันกวนประสาทอยู่เด้อ จะรักก็ไม่รักจะทิ้ง ก็ไม่ทิ้ง จะให้ไหม มึงจะให้กูไหม นี่กูอุตส่าห์มาเล่นนะ อุตส่าห์แบบ เห็นว่าไม่ค่อยมีใครเล่นน่ะ ก็ให้กูหน่อยวะ เฮ้ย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 มันมันค้างเว้ย มันค้างเว้ย ยังไง ยังไง เออ ได้มาอีกแปดพันนะทุกคน ทำไมเราไม่ได้มากกว่านี้เลยวะ ได้แต่แปดพัน แปดพัน แปดพัน สภาพ ขอตัวแรงๆแค่นั้น โอ้โห เมื่อกี้เกือบได้ เฮ้ย ไม่ไปไหนเลยจากหมื่นสอง สองพันไปหมื่นสอง สองพันไปหมื่นสอง สำหรับใครที่ทุนน้อยก็ยังไม่แนะนำให้เล่นนะทุกคนเกมนี้ เพราะว่าก็ อุ๊ย ตัวแพงที่สุด อีเหี้ย ดอกนี้เท่าไหร่วะเนี่ย อุ๊ย โห ถ้าได้ตัวแพงนี่คือมันคูณหนึ่งร้อยนะทุกคน อีเหี้ย สี่หมื่น ใครที่อยากบวกแบบจุ๊บแจงนะคะ ก็ไปตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บาย